สวัสดีครับ เดี๋ยวเวลาเก็บของนะครับ 5 โมงแล้ว มื้อนี้ก็เสร็จไปอีกมื้อหนึงครับ ได้โค้งแล้ว ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสมบูรณ์ อีกบ่กี่มื้อครับ เดี๋ยวก็มุงหลังคา ให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ ไปถืกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปก็ได้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ งวดต่อไป
นี่เป็นงานโครงหลังคาครับ โมเดิร์น โมเดิร์น สไตล์โมเดิร์น ตรงนี้น่าจะใส่แปนะครับ
ครับ ดึงขึ้นเลย
สไตล์โมเดิร์น จัดให้เจ้าภาพงามๆครับ บ่มีผิดหวังครับ จากทีมงานเขยอำนาจ ครับ สไตล์โมเดิร์น ตอนเย็นครับ ตอนเย็น แดดถึงมาฮ้อน ตะเว็นตกพอดี โอ้ย งามพอดีเลย วิวทัศน์สวยพอดีเลย ตอนกลางวันเชื่อมบ่ค่อยได้ครับ มันฮ้อนแฮง อากาศฮ้อนครับ
ยาวเดินเบิ่ง
มันเชื่อมบ่ค่อยได้ อากาศฮ้อนเนี่ย พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย งาม วิวงามเลยครับ วิวสวยงามเลยครับ ฝากติดตามช่องหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเขยอำนาจครับ แต่เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ
ชีวิตบ่ได้ตกต่ำเด้อ ตกสูงอยู่นี่ ชีวิตบ่ได้ตกต่ำครับ ตกสูงอยู่
ครับ ตอนนี้อยู่เทิงหลังคาสูงเติบครับ ถ่ายวิวรอบๆข้าง รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าไปสุวรรณภูมิครับ เห็นบ่ครับ ไฟฟ้า ไปสุวรรณภูมิแล่นจู้ๆ เลยครับ รถไฟฟ้า ข้างล่างก็เป็นรถไฟใต้ ข้างล่าง ข้างบนก็มีรถไฟ นี่ วิวทัศน์กำลังสวยงามเลยครับ ตะวันกำลังจะตกดิน เพิ่นกำลังตกดิน ก็ขอจบคลิปถ่ายทำเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เขยอำนาจครับ ครับพี่น้องทุกคนเด้อครับ คันได้มาเบิ่งคลิปนี้ขอให้รวย ให้รวย รวยรวยทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนา เข้ามาเบิ่งคลิปเขยอำนาจก็ขอให้ท่านรวย มีเงินมีทอง ให้ถูกรางวัลที่ 1 หมดนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ